Brianna.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทำช่อง Brianna's Secret Club ค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่เคส
วันนี้นะคะ เราก็จะมาแกะกล่องสุ่มกันค่ะ
อ่า เป็นอะไรคะกล่องสุ่มอะไรคะ
นี่นะคะ อันนี้เป็น Cry Baby นะคะ
ว้าว แล้วก็ไม่ใช่ Cry Baby ธรรมดาใช่ไหมพี่บี
ใช่
import มาจากอเมริกาเล
มาจากอเมริกาเลย
ย วันนี้เรามีใครบ้าง อ่า มีสกายเลอร์จากช่อง สกายเลอร์ทีวี
กาทีวี
พี่เคสไม่ได้แนะนำช่องมานานแล้วช่องอะไรนะคะ
เคท Channel ค่ะ
แล้วก็ Brianna's Secret Club แล้วก็
อ้าว
ตัวแทนจากช่องชิคชิค Channel ค่ะ
ตื่นหรือยังลูก
อันนี้จากช่องอะไรครับ ตัวแทนจากช่อง
จากช่องคอ Channel ค่ะ
คอส Channel ค่ะ
อ่า อันนี้ อันนี้อยู่ช่องเดียวกับใครดี
ชิคชิค Channel แล้วกันค่ะ
ชิคชิค Channel พี่ขิมนะคะ โอเค ตัวแทนมา
มาค่ะตัวแทนค่ะ มาจากกันเลย
ตัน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 ตั
ตัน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 
น ส่งมาจากอเมริกาเลยน้องเจ้าสัว
นี่นะคะ
เจ้าสัว
เจ้าสัวเราเรียกเจ้าสัวนะคะ
เจ้าสัว อ่า โอเค
อ่า
โอเค อันนี้นะคะเป็นเหมือนเอ่อ Sunset Concert
อ่า
นะคะ มันเป็นเอ่อ plush pendant blind box
โอ
blind box แปลว่ากล่องสุ่ม
้ อ่า โอเค
ก็อันนี้จะมีมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แล้วมีหลายคอลเลกชันใช่ไหม หกตัว
หกตัวค่ะ
อ่า แล้วดูด้านหลังดูด้านหลังหน่อย
นี่นะคะไม่มีอะไร
อ่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
วิแต่หกตัวนี่มันมันมี secret นะ
อ่ะจริงเหรอ
ต้องดูนะเผื่อได้ secret นะเธอ
อ่าเอาเข้ากับธีม
เอ อ
Brianna's Secret Club ไง
ใช่ จะมาลุ้นกันว่าจะได้ไหม
เออ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มจากคนเล็กสุดก่อนไหม
เอวา
เอวา
เอวา เอวาเลือกดีๆเอ้ยเอ้วาเลือกก่อนไหมลูก
เย
ไม่คิดเลยอ่ะ เอวาเลือกก่อนไหม
เขาเขาเขา
เอวาเอาตัวไหนฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้เลือกก่อนแล้วเราค่อยแกะ
ใช่
ทีละอันอ่า
โอเคเอวาจะเอาตัวนี้นะคะเดี๋ยวหนูเอาออก
โอเคเอวานี้
เอวาถือไว้ก่อนนะคะลูก
ค่อยเป็นใครใครคนต่อไป iPhone
นี่ อันนี้ของเอวา เอวาอย่าเพิ่งแกะนะคะถือไว้ก่อนถือไว้นะคะโอเค
อย่าเพิ่งแกะนะคะ
ต่อไป iPhone อันนี้
นี่
นี
เอวาไม่เคยเอวาไม่เคยคิดเลยอะ
่ iPhone ยิ้มหน่อยอ่า
ต่อไปนะคะ ตาขิมค่ะ
อ่า
อ่าขิมเลือก
เอาไหนนะ ใครจะได้ Secret คนต่อไป
คนต่อไปสกายเลอร์
อ่า
โอ้นี่
โอ
แต่หนูจะเอาตัวนี้นะคะ
้ โอเค
ที่เขาหยิบกันแบบไม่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 มีเทคนิคกันเลยอ่ะ
แล้วมันต้องไม่ใช่เทคนิคอะคะ
เขาก็จะต้องเฮ้ยอันนี้เอออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ะจริงเหรอเขย่าแล้วฟังอ๋อ
แต่พี่พี่ป้าคะเนี่ยถ้าดูนะคะ มันจะเป็นตัวแบบเนี้ย มันจะเหมือนกัน
นี่นี่เขาจะบอกว่าอย่างงี้
มันจะเหมือนกันเลยค่ะ
อ๋อ
เอาเหรอ
มันเหมือนกัน มันไม่มีเทคนิคอะไรพี่ฝ้าย
ใช่
เอาเหรอ
มันจะถ้าถ้าได้ยินอะไร
ไม่งั้นเวลาเราไปซื้อเราก็จะรู้ดิ
ใช่
อ่ะ โอเคค่ะ พร้อมหรือยังคะ
เดี๋ยวเราแกะทีละคนดีกว่า
ทีละคนมาลุ้นจากเอวาก่อน
เริ่มจากเอวา
เอวา
เอวา
นะ
มาเอวามาตรงนี้เลย
เอวา แกะเลย
มาน้องเอวาเราเรามาฝึกน้องเอวาในการแกะของขวัญนะคะ
ไม่ต้องฝึกค่ะรุ่นนี้
อันนี้ก่อน เอวาเขาทำนี้ก่อน
อ่า
อีกแม่อีกแม่
ทัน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 
แทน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 แท
ทันทันทัน
นดึงเลยดึง
แต่
โอเคแกะเลย
โอเค ดูหน้านางดูหน้านาง
จะได้ตัวอะไร
นี่
นี่
นะคะ
เอ้
เอวาก็แกะช้ามากเลย
ย
อุ้ย
อ๋อ
อย่าเพิ่งดูการนะคะออกมา
กันชื้นอย่าอย่าเพิ่งดูการนะคะ
เน
จับ่จับสิลูกจับจับเอวาสีอะไรคะ
เอาชอบสีไหน
นี่เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเอวาจะได้สีชมพูเปล่า
สีชมพู โอเค นี่เอวา
คนที่ลุ้นมากกว่าลูกคือแม่มากกว่านะเนี่ย อามาต่อ
สอง
สาม
ตั้งใจมาก
ได้ได้
อุ้ยอุ้ย
สีอะไรสีอะไร สีม่วงฮะสีอะไร
สีม่วง เออเดี๋ยวก่อนนะคะ
เย
อุ้ยตัวที่น้องเลือกเลยอ่ะ
้
ไม่อันเนี้ยอันเนี้ยสีชมพูค่ะแต่ว่าอันเนี้ยสีม่วง
เอาก็ตัวที่น้องเลือกเลยเย้
อ๋อ เออ
ไหนหันหน้ามาสิลูก
เออ
ไหนทำท่าทำท่า Cry Baby สิลูก
วิไหนทำท่าคลายนี่
เอวาทำแบบนี้
ดีใจหน่อยสิลูก
ไม่แม่ค่ะแม่ค่ะ
เอวะ
เอวาโฟกัสมาก บอกว่า
อ๋อ
นี่
มันคืออะไรคนต่อไปค่ะ
ค่ะ ไปค่ะ
iPhone จากตัวแทนจากช่อง Cos Channel อ่ะดูด้านหน้าหน่อยดูด้านหน้าหน่อยอ่า
เธอเธอต้องหันหน้ามาเธอมีมีเทคนิคในการคลอกคลอก
เออ
เออจะเอาตัวไหนจะเอาตัวไหนไอโฟนคิดว่าไอโฟนจะได้ตัวไหนครับ
เออ ลุ้นดิ
ไปเลยนะคะ
อ่าไหนไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยตัวนี้นะที่
เออไม่เอา secret กันเลยใช่ไหมเราอ่ะ
iPhone ลุ้นนะคะ
โอเค
มา
แต่ดีมากเลยเอวาได้ตัวที่เอวาอยากได้
ใช่
อุ้ย
ไอโฟนห้ามดูการนะไอโฟน
หยิบหยิบไปนะออกมาก่อนเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ๊ะมันใช่ปะวะ
นี่แสดงว่าไม่เคยดู
โอเค
แต่ถ้ามันเป็นเอียมนี่ใช่เลยนะ
ว้าวสีชมพู
ได้ตัวที่นางเลือกเนี่ย ได้ตัวที่นางเลือกอ่ะ
ตัวนี้ดัง
ค่ะ
ตัวนี้คืออะไร
ดูพี่ฝนสิคะ
ดูหน้าพี่ฝน
นี่ ก็คือก็คือตัวนี้เลย
ตัวนั้นเลยตัวใหญ่เลย
ตัว ใช่ตัวตามกล่องเลยเห็นไหมคะทุกคน
ว้าว iPhone โชคดีมาก
อ่าไปค่ะ
ถ้าใครอยากได้ตัวนี้นะคะ ก็ต้องมาขอร้อง iPhone นะ
อ่านี่ไป
ต่อไปนะคะ ตา น้องขิมแล้วค่ะ
อ่าตัวแทนจากช่อง
น้อง
ชิคชิค Channel โอเค
ชิค Channel
คิดว่าจะได้ตัวไหนคะ
คิดว่าจะได้ตัวไหน
ตัวนี้ออกไปแล้วแล้วก็ตัวนี้ออกไปแล้วตัวนี้
ตัวนี้
Secret เลยโอ้โหนึกว่าจะเลือก
อ่า
secret กัน นี่ไม่มีใครลุ้น secret เลยนะเนี่ย
Secret เขาบอกว่า โอเค ถ้าอันเนี้ยหนึ่ง one out of six
อือฮึ
แล้วในในในนี้นะคะ
หนึ่งในหกอืม
มันมีหกตัวใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
อันนี้ เอ่อหนึ่งจากเจ็ดสิบสอง
โอ้โห
แปลว่าต้องซื้อหลายหลายตัว
โอกาส โอกาสที่จะได้ secret นะ พี่บีบอกว่าหนึ่งในเจ็ดสิบสอง
ก็
โอเค แต่ก็ลองลุ้นดู อ่ะ พี่ขิมแกะเลย
โอเค แกะเลย
อันนี้เป็น Cry Baby จากอเมริกาเลยนะคะ
อันน่ะปะ
นะไหนลองขยำขยับหน่อย อ่ะพี่บีช่วยน้องรุนด้วย
นี่นะคะ
ข้างในมีแบงค์ไหม มีแบงค์ไหม
อยากได้ทองเลย
ใครส่งใครส่งมาประกวดว่าภาคเหนือ
เอาเลย
นี่
อำเภอสา
ค่อยๆค่อยๆเอาขึ้นลูก
อุ้ย
ว้าวเฮ้ยอันนี้ตัวที่เราเลือกป่ะ
อีกตัวหนึ่ง ไม่ไม่ไม่อีกตัวหนึ่ง
อ๋อไม่ใช่อ่ะอ่ะเอ้ยน่ารักดี
อุ้ยน่ารักนะเนี่ยอันนี้ใส่ชุดอะไรเนี่ยสี
อ๋อ
สีฟ้
ฟ้า
แต่ละตัวมันมีชื่อไหม
า มีค่ะมันไม่ได้เป็นชื่อแต่มันเป็น
มีไหม ตาเหรอ
แค่เป็นสีค่ะ เขาบอกว่าแบบว่า
อ๋อ
อันนี้ชื่อว่า bright orange ที่ที่ที่เอวาได้
อ่า โอเค
อ่า อันนี้เรียกว่า purplish blue
อ่าแล้วของแล้วของ
น่าจะเป็น
iPhone ล่ะคะ
ของไอโฟนแล้วครับ
iPhone ได้ pink white
อ่าพิงไว้โอเคคนต่อไป
ทิ้งไว้อ่ะ
สกายเลย
กายแล้วมาตรงกลางเลยครับ
มา
ผมจะไม่ unbox เหมือนคนอื่น
สลับสลับสลับ อ่าเขามีมีความ unique อ่าทำไม
อ่ะมาโอ้
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสกายเลอร์ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าพี่บีก่อนเดี๋ยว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 สกายเลอร์ครับเราต้องดูก่อนว่าที่สกายเลอร์เลือกอ่ะคือตัวไหน
แต่ไกลเริ่มไม่รอเลย
นู่นนู่นไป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 ชี้หน่อยว่าจะเอาตัวไหน
อ่ะ เอาเรื่องเอาตัวไหนอ่ะ
อืมอันนี้
ไม่
ไม่ใช่
เล่นมุกอีกแล้วเนี่ยเนี่ยในเนี้ยเอาตัวไหน
หกตัวเนี้ยเอาตัวไหน
สีอะไรสีอะไรสีเขียวอ๋อสีสีโปรด
เขีย ว
เออตัวตัวสีปวดเขาใจใจเย็นๆเดี๋ยวมันเข้า
สีโปรดเขา ไม่ได้ ได้ ได้ตามที่ขอไว้เลยอ่ะอุ้ยมีเซนมากตัวนี้ชื่ออะไรคะพี่บี
เอออันนี้ชื่อว่าเอ่อ dim green
ชื่ออะไรนะ
dim green
ดิมกรีนนะคะ
มันไม่ได้เป็นชื่อเหมือนกับเป็นสีมากกว่าค่ะ หนูอยากได้ตัว pink gray ค่ะ
อ่าโอเค
แต่น่าจะได้อันนี้มากกว่า
อ้าวไม่รู้นะ
ไม่รู้
เฮ้ยเราแกะพร้อมกันไหม
หนูกับพี่เค
เอ อมาขยับขยับมาโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูพี่เคสกับ Brianna แกะ Cry Baby จะได้อะไรเดี๋ยวดู
หนูอยากได้ อยากได้ pink เอ่อ pink gray
อ่าพี่
คือตอนนี้เหลือ
พี่เคสอยากได้
เคสล่ะ
สามตัวแล้ว คือถ้าบรีได้อันนี้พี่เคก็ต้องได้นี้หรือไม่ก็ Secret นะคะ
อ่า
อุ้ยหนึ่งหนึ่งสองสาม
พร้อมยัง
ลุ้นมาก
โอเค
นึกถึงสมัยก่อนที่เขาแกะเนาะ ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งๆนิดนึงอ่าพี่ฝันเข้าไปนิดนึง
หนูได้ pink gray ค่ะ
พี่เคสล่ะคะ
จะได้อะไรนะ
beige blue
ชอบไหมชอบไหม
ชอบค่ะ
อ่าตื่นเต้นมาก
น่ารักอ่ะ
ได้ตรงกับที่ตัวเองเลือก
อยากได้ใช่ไหมอ่
ใช
อุ้ยแสด่งว่าเราได้ครบทุกหกตัวเลยอะ
า
ใช
เนี่ย
โอ
คร่ บครบค้ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยได้ Cry Baby อะไรบ้าง พี่บีคะไอโฟนได้
โอเค อันนี้นะคะ iPhone ได้ pink white ค่ะ
อ่า
เอ่อ
ขิม
ขิมได้ purplish blue
อู้เอวะ
เอวาได้ bright orange นะคะ
อ่ะขอขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูของเอวาหน่อย โอ้ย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 นี่ ของพี่มีล่ะ
หนูได้ pink gray ค่ะ
พี่เคสล่ะคะ
พี่เคทได้ beige blue
วิอันนี้ก็สีโปรดมันพึ่งเลยอ่ะ ของสกายเลอร์
สกายได้
Dim green.
dim green
อะไรนะครับ
Dim green.
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆ สนุกไหม
สนุกค่ะ
อ่าโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่อง
Brianna สเกลค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย